สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวแหมก็คอยหะตลอดเลย คือตอนนี้ผมได้เครื่องมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะบอกก่อนเป็นเจ้าโลก 85 เนาะ LM LM คือดูตรงไหนเนี่ยดูตรงฝามือหมุนนะครับ อยู่กลางนะครับ เขาบอกว่าลูกปืนมันดัง ผมก็ไม่รู้นะดังอะไรขนาดไหน ผมก็ไม่เคยลองติดนะเดี๋ยวผมจะลองติดให้ดู ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาทำขายนะ อะไรไม่ดีเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ลองดูดิ โอ้โห ดูแล้วเป็นไรอะลูกปืนเม็ดนอนเม็ดที่ห้าเป็นขี้กาก
นี่
ต้องความชำนาญเท่านั้นถึงจะรู้ เอาติดเลย โอ้ นะ พอได้ไหมหลวมเนี่ยดูดิ ได้แล้วเนาะ
โอเครู้เรื่อง
ก็ดังไม่เท่าไหร่นะก็นิ่มดีนะ
เออนิ่มกำลังนิ่มอยู่
เอาช่างนิ่มไม่เสียงเนี่ย
นิ่มจิ๊บเลยอ่ะเนี่ยลูก
มาเครื่องกันดีแล้วเนี่ย โอเคเอาพอ เต็มที่เลยนะลูกปืนในขนาดเนี้ย
เต็มกั้นเลย
เอาลื้อช่าง เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ โอเคนะผม นะครับ ตอนนี้ก็ลื้อมาแล้วนะครับ อันนี้เฟือง โอ้เฟืองสวยนะครับจะได้นะครับ สภาพภายในถือว่าดีเนาะ แล้วก็เนี่ยลูกปืนแตกนี่นะครับ เม็ดหลุดเลย ลูกปืนเม็ดนอนจริงๆด้วยนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ นี่ไปขี้กากนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อันนี้แน่น ก็ น่าจะมีปัญหาอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยไอเม็ดเนี่ยนะครับเนี่ย เม็ดนอนนะครับ ส่วนมากไม่เม็ดนอนเนี่ยลูกปืนมันชอบไปขี้กากนะครับ ส่วนมากจะเป็นอยู่ตับเดียวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไหน แน่นก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า เนี่ยนะครับนี่ยังแน่นดีนะครับ โอเค แน่นตึบเลย ก็ภายในว่าถือว่าสวยนะครับ สภาพใช้ได้นะครับ สรุปแล้วก็จะเปลี่ยนแค่ลูกปืนข้ออย่างเดียว เนี่ยนะครับ ปอกก็ น่าจะยังโอเคอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต ไปล้างแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวจัดการทีเดียวนะครับ
มาดูกันนะครับ ตัว tf85 นะครับ ตอนนี้ปิดฝาสูบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือปิดฝาข้างกับฝาหน้านะครับ เฟืองทุกอย่างดีหมดนะครับพี่ นี่โอลิงฝาข้างก็เปลี่ยนไปให้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวขอเวลาประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อย นะครับพี่ อะไรมือดุล ก็เดี๋ยวจะลองติดให้ฟังดูฟังเสียงดูนะว่ามันจะนิ่มไหมนะครับ เทียร์ข้อให้ใหม่ได้เมื่อกี้ อุ้ยเงียบเป็นเป่าสาก รุ่นนี้มันจะไม่ออดรุนแรงเหมือนเจ้าพลังนะครับ มา เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้หรือรับสภาพได้ก็ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็งบหลักพันเนาะเป็นเจ้าโลกด้วยนะครับ อันนี้ปอกลูกแหวนเดิมนะ เจ้าของเขาบอกว่ามันยังไม่กินน้ำมันเครื่องนะครับก็ยังถือว่ายังไม่น่าหลวมนะครับ ก็พอได้นะครับ มีไอหน่อยๆ ไอจะควันนะไม่ใช่ไอระบายนะครับ ไอจากท่อเนี่ยนะครับ หรือว่าเยอะไม่ได้ก็ยังไม่น่าไม่เท่าไหร่มั้งเนี่ย เฮ้ย ก็ถือโอเคลองดูนี่น้ำมันอะไรมันเยอะมั้งไหนวะโดนเนี่ย นี่ในปั๊มเนี่ยเปิดดูหน่อยดิเปิดทุกอย่างเลย นะครับก็ถ้าเกิดตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ลองทักมาดูนะครับก็ตัวนี้เปิดงบหลักพันเนาะเดี๋ยวผมไปคำนวณดูก่อน กับที่ทำไปกับที่ซื้อมานะครับจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ เบอร์โทรนะครับ 0873127989 นะครับใครสนใจรีบโทรมาเลยนะครับ ก็เจ้าโลกนี่ ก็น้อยตัวนะที่ผมจะเคยเจอแถวเนี้ยนะครับแถวบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยมีใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็เจ้าพลังซะเยอะนะครับ แต่เจ้าโลกมันก็จะดีกว่าเจ้าพลังนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำมันคงน้ำมันเครื่องพวกนี้นะครับเนี่ยมันจะใหญ่ เท่าล้อยี่เลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง น้ำมันเครื่องจะไม่ขึ้นนะครับ ก็ ตัวนี้เดี๋ยว ลองทักมาดูนะครับว่าผมจะขายมาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองคำนวณก่อนแต่ผมว่างบน่าจะอยู่หลักพันนี่แหละครับ ไม่น่าจะถึงหมื่นนะครับ โอเคนะครับก็เบอร์โทรอีกทีนึงนะครับ 0873127989 นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ